อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ และแล้วนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่ผักสลัดของหมูอ้วนไม่มีในแป้งนะคะ เห็นไหม ไร่อ้อยแห้งเฉาพระเจ้าไม่อยู่เลยนะคะ <laughs> เพราะว่าโควิดมานะคะ หมูอ้วนก็เลยไม่ได้ปลูกผักนะคะ ช่วงนี้แต่ว่าวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกข้าวโพดกันนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ร้านร้านอาหารโรงแรมที่หมูอ้วนส่งผักอยู่เนี่ยก็ปิดไปนะคะ หมูอ้วนก็เลยจะเปลี่ยนมาปลูกข้าวโพดแทนนะคะ ซึ่งจะเป็นข้าวโพดหวานนะคะ พันพันพันอะไรพันสวิตนะคะ พันหวานหวานนี่หมูอ้วนได้มานะ เป็นเมล็ดอินทรีย์ด้วย เดี๋ยวหมูอ้วนจะปลูกแล้วก็จะเก็บเมล็ดด้วย เอาไว้ <laughs> เอาไว้เพาะพันธุ์ต่อนะคะ ตานี้หมูอ้วนจะพาเพื่อนๆมาปลูกข้าวโพดกับหมูอ้วนด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวพี่โก้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงผักสลัดของหมูอ้วนนะคะ ให้เป็นแปลงข้าวโพดนะคะ พี่โก้ก็จะไถพรวนยกล่องนะคะกรรมวิธีการทำของหมูอ้วนเนี่ยก็จะเหมือนการทำผักสลัดทุกอย่างเลย เราจะทำข้าวโพดปราณีตนะคะ เพื่อให้เขาออกผลผลิตที่ใหญ่โตเลย แล้วหมูอ้วนก็หวังว่าจะใหญ่โตจริงๆด้วยนะคะ โอเค เพื่อนๆก็มาเป็นกำลังใจให้กับหมูอ้วนในการทำข้าวโพดครั้งนี้นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของหมูอ้วนที่จะทำข้าวโพดแบบจริงจังนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตาม แล้วก็ดูวิธีการดูแลบำรุงรักษาข้าวโพดกับหมูอ้วนไปจนตลอดจนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการไถดินกันเลยค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆพี่โก้ก็ไปเอารถไถมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับสิงโตเลย แต่ว่ารถไถเนี่ยมันกิน กินหญ้ากับเชือกฟางไปเยอะมากเลย <laughs> นี่พี่โก้จะเอาออกอยู่นะคะ เลื่อยมาเลื่อยออกเลย นี่พี่โก้มีหน้ากากนะคะ คุณหน้ากากทักซิโด <laughs> เหมือนมากเลย ใส่หน้ากากสีดำเลยนี่ถ้าแบบว่าถือกุหลาบแดงนี่ใช่ <laughs> เดี๋ยวพี่โก้จะไถแปลงให้หมูอ้วนนะคะ แล้วหมูอ้วนก็จะหยอดเม็ดกับพี่โก้ สิงโตก็มารอแกล้งเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ พี่โก้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่โก้ก็จะไถพรวนไปแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเนาะ ว้าว นี่นี่นี่ต้องค่านี้ พี่โก้ไถพรวนไปแบบนี้เลยนะคะ อ่าสวยแล้วดินเริ่มสวยแล้ว โอเคเลย นี่นะคะเพื่อนๆหมูอ้วนอาจจะปลูกข้าวโพดหวานนะคะพันธุ์สีเหลืองแต่ว่าก็จะไถพรวนดินแล้วก็ยกล่องแปลงเหมือนกับที่หมูอ้วนทำผักสลัดเลยนะคะแล้วหมูอ้วนก็ใช้ดินที่ผสมไว้สำหรับผักสลัดนี่แหละปลูกข้าวโพดนะคะ หมูอ้วนตั้งใจจะปลูกข้าวโพดแบบ ข้าวโพดปราณีนะคะแบบอยากจะให้ได้ผลผลิตฝักโตๆหวานๆอร่อยกรอบๆเลยเดี๋ยวเพื่อนๆก็มารอลุ้นและเอาใจช่วยให้กับหมูอ้วนด้วยนะคะว่าจะทำข้าวโพดได้สำเร็จไหมนะคะ มาทำข้าวโพด นี่ก็ที่สิงโตเขาทำเนี่ยคือเขาเดินขุดหลุมให้หมูอ้วนนะดูสิงโตเดินขุดหลุมให้ นี่ไงเดี๋ยวหมูอ้วนก็จะเอาข้าวโพดหยอดตามหลุมที่สิงโตขุดไว้ <laughs> สิงโตขุดหลุมให้ นี่นะคะพี่โก้เอาจริงพี่โก้เอาจริงเอาจังเรื่องการปลูกข้าวโพดนะคะ พี่โก้บอกว่า ไอหมูอ้วนมันชอบกินข้าวโพดปลูกให้ <laughs> สิงโตก็ช่วยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเลยนี่สิงโตขุดนะ ขุดเป็นหลุมเลย เนี่ยเป็นเก้าเก้าให้เลยโหสิงโตเก่งมาก โตเก่งจังเลย ใกล้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เริ่มสวยแล้วเดี๋ยวพี่โก้ถ่ายกลับมาอีกรอบนึงนะคะ พี่โก้เละหมด <laughs> ชูแวบนะคะนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะดูพี่โก้พี่โก้แบบว่าเลอะเทอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เลอะเทอะมากเลย แต่
มองไม่เห็น
แต่ แต่หมูอ้วนเนี่ยคือสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะยืนดูพี่โก้ไถดินจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะช่วยกันเอาปุ๋ยหมักของเรานะคะมาลองหลุมหมูอ้วนอาจจะปลูกแบบว่าเขาเรียกว่าเกษตรปานี่นะคะเพื่อนๆคือหมูอ้วนปรารถนาให้ข้าวโพดของหมูอ้วนเนี่ยมันแบบว่ามันกรอบมันหวานมันอร่อยแล้วมันก็ผลโตๆนะคะแล้วหมูอ้วนปลูกจำนวนน้อยไม่ได้เยอะก็เลยไม่ได้รีบแล้วก็ไม่ได้งกปุ๋ยกับข้าวโพดนะคะเดี๋ยวหมูอ้วนอาจจะปลูกแบบลองหลุมนะคะจะเอาปุ๋ยหมักเป็ดที่หมูอ้วนทำแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆทำที่ผ่านมาเนี่ยมาลองหลุมแล้วก็จะหยอดเมล็ดข้าวโพดลงไปนะคะแล้วก็กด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 ให้เมล็ดเขาแน่นๆนะคะแล้วก็ ปลูกนั่นแหละค่ะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวิธีการทำปลูกแบบ ปราณีตปราณีตนะคะเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเลี้ยงอยู่นี่ ค่ะเพื่อนๆอ่าตอนนี้หมูอ้วนเจาะหลุมไปได้สองแถวครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนนะคะ หมูอ้วนจะเจาะหลุมแบบนี้นะคะ ห่างจากประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนประมาณนั้นยี่สิบห้าเซนนะคะ หลุมหมูอ้วนห่างประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ พอเจาะหลุมเสร็จหมูอ้วนก็จะเอาปุ๋ยใส่อย่างนี้นะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยหมูอ้วนจะเป็นคนเจาะหลุมแล้วพี่โก้ก็จะเดินใส่ปุ๋ยตามนะคะ เพราะว่าเราจะต้องช่วยกันทำงานนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยมาหยอดเมล็ดกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็ให้เพื่อนๆดูก่อนสถานการณ์ก่อนที่จะเกิดการหยอดเมล็ดนะคะ หมูอ้วนก็เดินเดินเจาะหลุมแล้วพี่โก้ก็ใส่ปุ๋ยแค่นั้นเอง เดี๋ยวหมูอ้วนทำให้ดูพี่โก้จะได้เห็น ภาพไกลๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อ้าวพี่โก้ไม่มาฮะ แบบอยาก อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศแบบตลอด จนแบบว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ หมูอ้วนก็จะค่อมแปลงแบบนี้คือหมูอ้วนถนัดท่านี้นะคะ แล้วก็จะถือเสียมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เจาะไปอย่างนี้เอง เห็นไหมคะเพื่อนๆ เจาะหลุม หมูอ้วนก็ทำแบบนี้ ตามที่หมูอ้วนถนัด โอเค ก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วแล้วสิงโตก็ช่วยเหมือนเดิมนะ ช่วยทำให้ เลอะเทอะนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่โก้ก็จะใส่ปุ๋ยหมักแล้ว ตอนนี้ วันนี้หมูอ้วนจะเจาะห้าแถวก่อนนะคะ แล้วก็ หยอดปุ๋ย โอเคค่ะ เดี๋ยวทำให้เสร็จห้าแถวแล้วตอนหยอดปุ๋ยมาหยอดกันอีกทีนึงโอเคค่ะ สิงโตแกล้งเหมือนเดิม แกล้งเหมือนเดิมนะคะ หน้ากบมากเลยสิงโตเนี่ย <laughs> เขา ค่ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ พี่โก้ก็ใส่ ปุ๋ยหมักตามหลุมที่หมูอ้วนทำเอาไว้นะคะ นี่แหละ เห็นหน้าพี่โก้ก็คอยยกปุ๋ยใส่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมูอ้วนไปทำหลุมต่อนะคะ อันนี้ก็มาถึงวิธีการที่เราจะเอาเมล็ดข้าวโพดเนี่ยหย่อนลงไปในหลุมปลูกของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆ หมูอ้วนจะบอกเพื่อนๆนะว่าวิธีการอันนี้คือปลูกกับดินปลูกในกระถางทำได้หมดนะทำแบบเดียวกันนะคะเพราะนี่คือเมล็ดพันธุ์ที่หมูอ้วนมีนะหมูอ้วนก็ กดลงไปแบบ กดไปหนึ่งหนึ่งนิ้วโป้นี่เลยเห็นไหมคะเพื่อนๆลึกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็กบดินไว้แค่นั้นเองเพื่อนๆหนึ่งนิ้วโป้มีบางคนเขาบอกว่าข้าวโพดปลูกง่ายเอาตีนเหยียบก็ขึ้นนะคะแต่ก็เห็นมีบางคนทำได้จริงๆนะเพื่อนๆทำง่ายมากเลยขอให้ทำแค่นั้นเองโอเคหมูอ้วนก็จะทำแบบนี้นะคะจะกดลงไปหนึ่งนิ้วโป้งนะคะ นี่อย่างนี้เลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับการปลูกข้าวโพดหวานของหมูอ้วนในครั้งนี้นะคะ เราก็รอเวลาให้เขางอกนะคะ แล้วเดี๋ยวหมูอ้วนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือวิธีการปลูกข้าวโพดแบบปราณีตนะคะ เพราะว่าหมูอ้วนนะทั้งเจาะหลุมรองหลุมไถพรวนนะคะ แล้วก็ดูแลเขา ระหว่างวันเนี่ยคือดูแลเหมือนการทำปลูกผักสลัดเลยนะคะด้วยการให้ปุ๋ยน้ำหมักด้วยด้วยด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนทำเสร็จแล้วมือไม้เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมาติดตามและคอยให้กำลังใจกับการทำข้าวโพดหวานของหมูอ้วนในครั้งนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับหมูอ้วนคนนี้ด้วยนะคะลืม